พาชมเช็คชั้นเคลือบเซรามิกเทสลาโมเดล สาม คันนี้ หลังเคลือบไปแล้วปีครึ่งนะครับ ก็วันนี้ลูกค้านำรถเข้ามา treatment service ตามแพ็กเกจทุกๆ หก เดือนของเรา ก่อนอื่นเลยมาดูกันนะครับว่าหลังจากผ่านการเคลือบเซรามิกไปแล้วปีครึ่งเนี่ยชั้นเคลือบเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราจะเห็นจากในคลิปนะครับว่าน้ำยังคงเป็นเม็ดกลมสวย แล้วก็ไหลทิ้งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ก็แสดงว่าชั้นเซรามิกยังคงปกป้องผิวรถได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเทสลาโมเดล สาม คันนี้เคลือบไปแล้วเกือบ สอง ปีนะครับ บอกเลยว่าเคลือบครั้งเดียวอยู่ได้ทนทานยาวนานจริงๆนะครับสำหรับเซรามิกแบรนด์ CarPro มาถึงขั้นตอนการล้างทำความสะอาดที่เข้ารับบริการหลังการขายกับเรานะครับ โดยเราจะเน้นดูแลเป็นพิเศษ ตั้งแต่ขั้นตอนการล้างเลยนะครับ เพราะเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ชั้นเคลือบปกป้องสีรถไปได้อย่างนานๆสำหรับโฟมล้างรถเราใช้เป็นน้ำยา CarPro Descale เพื่อช่วยขจัดคราบตะกรันคราบน้ำ ลดการยึดเกาะของสิ่งสกปรก สาเหตุที่ทำให้ชั้นเคลือบเซรามิกเนี่ยหมองลงนะครับ และในขั้นตอนการล้างของเราไม่ใช่แค่การล้างภายนอกเท่านั้น แต่เราดูแลเน้นในส่วนรายละเอียดเล็กๆ อย่างตามซุ้มล้อหรือตามซอกมุม เราก็จัดการทำความสะอาดให้ด้วยนะ